สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุขเข้ามาเซโนเนาะพี่น้องโดนแล้วที่ว่าบ่ได้มาแวะเซเว่นเนาะมื้อนี้ก็ได้มาแวะหน้าเซเว่นอเมซอนเซโนเนาะพี่น้อง มาพอดามพอดีก็มีแต่ขี่กายจุดเข้าตลาดเลยบ่ได้มาแวะเนาะ มื้อนี้นะสาวสุขให้น้องน้อยพามาเอาเครื่องเนาะพี่น้อง มาเอาเครื่องที่ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้สาวสุขแต่ทางขอนแก่นพี่น้อง เป็นเสื้อผ้าเนาะ ฝากมาให้สาวสุข สองสุดพี่น้อง อยู่นี่เลย แล้วสาวสุขกะสิลองใส่มา ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะพอดีเพิ่นนะ เปิดร้านขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยฝากมาให้สาวสุขใส่แบบฟรีๆเลย เดี๋ยวสุขสิลองใส่มาลองเบิ่งว่าพอดีเลยบ่เนาะแฟชั่นร้านเพิ่นนะพี่น้องสองชุดนี้เลยเดี๋ยวสาวสุขใส่มาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเทื่อละชุดเนาะ ขอตัวไปแปลงร่างแป๊บหนึ่ง แทนแทนแทนตอนนี้สาวสุกาเปลี่ยนกางเกงออกมาแล้วเนาะพี่น้อง สุดแรกก็เป็นกางเกง เป็นผ้าที่แบบว่านิ่มเนาะพี่น้อง แล้วก็เรียบหรู เป็นสีแบบเขียวขี้ม้า ตัวนี้บ้านสาวสุขเอิ้นแบบเขียว เป็นสีที่งามเลยพี่น้อง ใส่กับเสื้อสีขาว สีอิหยังก็แบบ เด่นเนาะกางเกงเนาะ เรียบหรู เพิ่นฝากมาจากทางร้าน J and S เนาะพี่น้อง ตัวนี้นะ ราคาย่อมเยาได้พี่น้อง สี่ร้อยห้าสิบ บาท แพรดีดีเนาะ หมุนให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง แพรดี เป็นแบบ พอดีเป๊ะเลย สาวสุขใส่ไซส์ M เนาะพี่น้อง ขาก็ยาวคักเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ใส่สบายได้มันบ่รัดแบบขา สาวสุขก็เอามาใส่แมทกับเสื้อสีขาวเนาะพี่น้อง งาม ถึกใจเลยพี่น้องตัวนี้นะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีไซส์ S M L เด้อพี่น้อง อันนี้ทางร้านเพิ่น ออกมาแล้วพี่น้อง ชุดที่สอง เป็นกางเกงขาสั้น กับเสื้อเนาะ นี่เป็นเซ็ตเด้อพี่น้อง เซ็ตกางเกงขาสั้นกับเสื้อยืด เป็นแขนยาวเนาะ เสื้อยืดเป็นผ้าที่เบาสบายน้องใส่แล้วก็แบบ คือบ่ได้ใส่ <laughs> มันเบา ใส่สบายเลย เป็นกางเกง ประมาณนี้เป็นผ้ายีนเนาะพี่น้อง สีดำ งามสาวสุขมักได้สีนี่ มันบ่สั้นเกินไปเนาะตัวนี้เนาะ ประมาณนี้เลยใส่ออกมาเป็นเซต เซตนี้นะ มีไซส์ S M L เนาะพี่น้อง ที่สาวสุขใส่อยู่เนี่ยก็คือเป็นเสื้อไซส์ S เนาะ กางเกง เอว ยี่สิบเจ็ด น่าจะไซส์ M เซตนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พอซื้อได้พี่น้องได้กางเกงกับเสื้อเนาะ สองตัว สองร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนี้เลย สาวสุขใส่คืออยู่บ่พี่น้อง เครื่องนะงามเนาะ แต่ว่าคนใส่อาจสิบ่งาม <laughs> ถ้าว่าสนใจสามารถซื้อได้ที่ร้าน J and S เนาะพี่น้อง อยู่ตรงข้ามบขสเก่าขอนแก่นเนาะ หรือว่าประตูน้ำขอนแก่น ตอนนี้ก็ค่ำแลงลงลิบลี่ลิบลี่แล้วพี่น้อง สาวสุขกะสิเข้าไปซื้อกระดาษทิชชู่อยู่ทางเซเว่นแล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะ เพื่อเฮาเมื่อฮอดก็พอดี หกโมง ตอนนี้ก็ห้าโมงปลายๆแล้ว ยามนี้มันค่ำไวเนาะพี่น้อง คือมื้อนี้นะที่สาวสุขเข้ามานะพี่น้อง ก็คืออันมาเอาข้าวซอยเลยได้มื้อนี้นะ ข้าวซอยของเมืองเหนือเนาะ แล้วก็ข้าวแลงฟืน ไปเอามาผัดว่าความโศกหายพี่น้องเอ้ย แม่ค้าก็คือประหยัดถุงขนาดเลย ใส่ถุงให้เฮานะ ถุงน้อยน้อย ข้าวซอยนะ กับข้าวแลงฟืนนะ ประมาณสองกิโล ใส่ถุงน้อยๆให้พอดีล้นขึ้นมาแหละ แจ่วมันน่ะอยู่ทางเทิง ก็เลยว่าตกแตกแจ่วมันน่ะ บ่ฮู้ว่าสิเอามื้อเฮ็ดกินแบบ มันสิพอกันหรือบ่น้ำกับตอน สั่งมาสองชุดข้าวแลงฟืนเนาะ แล้วก็ข้าวซอยนั้นเส้นมันน่ะหนึ่งกิโลพี่น้องนี่เลย ออเดอร์ไว้ตั้งว่าสามมื้อเพื่อสิได้กินพี่น้อง เนี่ยเพิ่นใส่ถุงแบบนี้แหละให้เฮาเนาะ มาเพิ่นว่าแจ่วมันน่ะง่อยทั้งเทิงนี้อีกถุงหนึ่ง แล้วเขาลอยโปะลงพี่น้องเอ้ย ก็เลยเหลือแจ่วถุงเดียว แจ่วอันนี้แหละที่แตก แทนที่ก็สิซ้อนถุงให้เฮาก็บ่ได้เนาะ คือประหยัดถุง แจ่วนี่แหละตกแตกง่อยเทิงไปนี่ งงแฮงแม่ค้าประหยัดถุง อันนี้ก็น้ำแจ่วแรงฟืน จักเพิ่นใส่หยังเป็นสีแบบนี้ เสียดายมันตกแตกพี่น้อง สิเอามาเฮ็ดกินแซ่บอยู่บ่เนี่ย มาแล้วเราได้ไปขออันถุงอยู่ร้านค้าเพิ่นมาใส่ แชตไปถามอันแม่ค้าที่ว่าขายข้าวซอยเพิ่นก็ว่าอันเบิดแล้วแจ่วบ่มี <laughs> สาวสุขอยากได้มาอีกถุงหนึ่งเนี่ยก็เลยได้ซ้อนถุงแบบนี้บ่ซั้นแล้วบ่ฮอดเรือนแท้ๆบ่ได้กินมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวเอาไปไว้ก่อนพอป้าดพี่น้องสาวสุขหาถ่ายรูปแก็บๆๆแป๊บเดียวเนาะถ่ายไปถ่ายมาฟ้ามืดไวขนาดเลยยามนี้ยามหนาวยังค่ำไวอยู่เนาะมื้อนี้ถือว่าได้ชุดที่งามแล้วก็ถูกใจเนาะพี่น้องชุดงามคนใส่อาจสิบ่งามเนาะพี่น้องถ้าคนที่สวยๆงามๆเอาไปใส่ฟ้าอาจสิงามกว่านี้เนาะซื้อเป็นของฝากของต้อนของขวัญให้ชู้ให้แฟนเนาะพี่น้องงามถูกใจทั้งสองเลยแบบใส่แล้วแบบสบายตัวเนาะพี่น้องใส่ไปลิ้นไปเที่ยวไปทางใดก็ได้เนาะโดยเฉพาะทรงขายาวเนาะสวยเรียบหรูพี่น้องแพรก็แบบงามๆแพรที่แบบบ่บ่คุ้ยบ่พุยนะพี่น้องแพรแบบนิ่มๆเนาะงามถูกใจเนาะพี่น้องอันนี้ก็สามารถใส่แบบเอาออกนอกก็ได้แต่สาวสุขนะใส่แบบเอาเข้าในเนาะพี่น้องนี่ออกนอกแบบนี้ก็ได้ก็เก๋ๆแบบเท่ๆเลยสาวสุขก็สิได้กลับบ้านแล้วได้พี่น้องบาดนี้เนาะค่ำแล้วขี่รถประมาณ สามสี่สิบ นาทีกับน้องน้อยสิพากันลุยเลย <laughs> ที่แรกคิดว่าเข้ามาไวแล้วได้พี่น้องเข้ามาตอนอ่าสามโมงครึ่งสาวสุขเข้ามาเนาะแบบว่ามันบ่แดดว่าสิมาถ่ายตอนแบบแลงๆว่าซั้นแล้วผัดค่ำเนาะเพื่อไปแวะหั้นแวะนี่แล้วก็เข้าตลาดซื้ออ่าข้าวเปียกให้เอื้อยหมีซื้อข้าวปุ้นเนาะบ่แม่นข้าวเปียกซื้อข้าวปุ้นแล้วก็ซื้อผักแล้วก็เครื่องแกงเนาะพี่น้องสาวสุขก็สิเปลี่ยนเครื่องแล้วก็เตรียมกลับบ้านเนาะพี่น้องเมื่อตอนแรกนี่ก็สิกินข้าวฟันฟืนเฮาหั้นแหละข้าวฟืนข้าวแลงฟืนบ่แม่นข้าวฟันฟืนตอนนี้สาวสุขก็มาฮอดเรือนแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสามีกำลังเฮ็ดข้าวแลง
พอดีมาเอ้ยมีเฮ็ดหยังกินก็
เฮ็ดแกงเขียด
แกงเขียดเนาะพี่น้องแกงเขียดกินแลงพอดีสาวสุขกะซื้อปิ้งไก่
แม่น มาพอดีทันเลย
ปิ้งไก่เซโนมาสู่เอ้ยมีกินปิ้งหนึ่งพี่น้อง
พอดีเลยอุ่นปิ้งไก่
เอ้ยมีมักกินเนาะ
อืมเป็นตาแซ่บขนาดเลยเดี๋ยวเราสิอุ่นร้อนๆเลย
แสน แสนสิบพันกีบ
เอาเอาไว้เครื่องนึง
ฮะ
เอาไว้ตรงนี้เครื่องนึงมันใหญ่นะเอามาทอดตัวเพิ่น
แล้วก็ได้ข้าวปุ้นมาให้เอ้ยหมีเอ้ยหมีเพิ่นว่าโลหนึ่งว่าสิถามว่าเอาบ่ข้าวเปียก
โอ้ข้าวเปียกยังบ่ได้เอาโอ้ข้าวปุ้นคักขนาด
แซ่บได้ข้าวปุ้นฮ้านนี่
โอ้ยตำกินยามเที่ยง
กับซื้อหมูสามชั้นพี่น้องอันมาไว้กินเนาะ
อืม
แล้วก็เอานี่เดี๋ยวเครื่องแกงยานาง
แล้วก็สั่งน้องซื้ออันเครื่องแกงมาให้พี่น้องหน่อไม้ต้มไว้ยังทันได้แกงโอ้ยได้ยานางได้
หน่อไม้ได้อยู่บ่ เออพอได้แกงอยู่บ่
ได้พอได้แกง
เห็นเขาเจ้าขายว่าโอ้ซื้อบ่เมื่อเมื่อจะกล่องหนึ่ง
แกงแล้วเมื่อทันเมื่อนี่ได้อยู่สองถ้วย
นี่แกงเมื่อเครื่องแกงนี่
โอ้โห
มักบวบ พี่น้องผักคะเอ้ยมีสั่งแท้สั่งว่าเลาะเบิดตลาดมีอยู่ฮ้านเดียว
ป๊า
มัดนี้เจ็ดพันกีบมัดนี้สิบกว่าบาท
ด แพงอยู่ฝั่งไทยเศร้าบาทได้เบิ่งหลายๆ
บ่
มัดละเศร้าบาทโอ้
อันนี้ประมาณสิบสามสิบสองบาท
มันอึดเนาะยามนี้มันแซ่บแน่
แม่นได้ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว อืม
ป้ามาฮอดเฮือนก็พอดีค่ำเนาะน้องน้อย
พอดีค่ำพอดีท่านกินข้าวแลงนำกันเลย
แม่น
สปีดแท้สปีดว่ายามนี้ค่ำไวพี่น้องได้ขนมแซ่บในตำนาน
อืม โอ้
ขนมอันนี้ค่ะโอ้ยตอนยังน้อยค่ะอยากฮ้องอยากไห้แบบอยาก
มึงค่ะ
พิซซ่า
กินบ่มี
พิซซ่าห่อ
แม่น
อ๋อ
บ่มีเงินซื้อตอนยังน้อยเนาะน้องน้อยเนาะตอนนั้นเขาเจ้าขายก้อนละหกเจ็ดพันกีบนี่แหละเดี๋ยวนี้มาปีนี้แหละลูกเราได้สืบทอด
โอ้
เป็นขนมเจ้าเก่าที่เราเคยกินตอนยังน้อยอ่าโดนโดนเพื่อจะได้กินก้อนหนึ่ง
ขนมอันของลาวเฮานี่บ่ได้แม่นนำเข้า
บ่ของลาวเรา
โอ้
อันลุงที่อันนี้อันเลาขี่รถขายอยู่ตลาดหลักสามเด้
อืม
และตอนนั้นหะเลาขี่เป็นรถซาเล้งขายเนาะ
อืม
รถซาเล้งอันเก่าๆดอกคันสีแดงๆเลาอันเอ้ยมีฮู้บ่เคยเห็นอยู่บ่เลาขายขนมมีหน้าพิซซ่าหน้าปูอัดหน้าฮอทดอก
บ่อยากจื้อแล้ว
หลายๆอันอันหั้นเด้
อืมอืมอืม
แล้วไปแล้วเราก็บ่มีเงินซื้อกินได้แต่แหนม
อืม
โดนๆเพื่อสิได้กินก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนี่ก็
เป็นตาแซ่บเด้
ได้แบ่งเดียวกินแล้วเมื่อกับน้องก้อนเดียว
อือฮึ
แม่เจ้าจื้อบ่ลุงที่ขายขนมอันหลายๆหน้าค่ะ
บ่จื้อแล้วแม่ฮะ
บ่
เออ
เดี๋ยวนี้ค่ะเรารวยแล้วดะ
ค่าขายขนมจนรวย
เออ
แม่นเดี๋ยวตะกี้เราขี่รถอันซาเล้งเก่าๆแล้วแบบเป็นตาอีตนเราได้พี่น้องขายขนมแบบกับรถเก่าๆหั้นแหละตกมาเดี๋ยวนี้ค่ะเราค่ะมีรถใหญ่ขี่แล้วเอาอัน
อืม อืม
ขนมเรานี่
ทนทาน
ไปเลาะส่ง
เนาะขาย
โอ้ส่งให้ตัวแทน
แม่นส่งให้ตัวแทนแล้วก็มีไอ้กระแจใหญ่นะคัดห้อยอันใส่แอวนี่นะห้อยอัน
อืม
อันหัวส่ง
อืม
แล้วเราก็แต่งตัวแบบดูดีขึ้นแบบอ๋อเราประสบผลสำเร็จเนาะ
อืม
อ่าเราอยู่ท่าแขกแล้วบัดนี้ลูกเรานะมาเรียนอยู่สวรรค์
โอ
มาเรียนอยู่สวรรค์แล้วก็สืบทอดเฮ็ดขนมนี่ขายอยู่อันในเมืองสวรรค์
้ โอ้ ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นเลยเนาะขนมอันนี้เนาะ
แม่น ส่งต่อรุ่นเลยแล้วก็มีเจ้าเดียวในแขวงสวรรค์แล้วก็แขวงคำม่วนที่ว่าเฮ็ดแซ่บ
เดี๋ยวสิลองชิมมื้อนี้แหละพี่น้องเลย
เป็นพิซ เป็นพิซซ่าก็อัน
ระวังเล็กลูกใส่อันพักเอาเด้ออันตรายได้ตัวนี้
อ่า อ่าแม่นอันนี้นะก้อนหนึ่งสิบสองพันตกมาเดี๋ยวนี้สิบสองพันกับประมาณซาวซาวบาทก้อนนี้นะพี่น้องซื้อมาสามก้อนแบ่งกันกินเนาะ
อืม อืม น่ากินมากเลย
อืม ชิมเลย เป็นใส่หมูหยองแล้วก็ใส่เนย
อืมแซ่บ
อืม
แซ่บสมคำล่ำลือ
มามาแก้วชิมขนม
อืมแซ่บเนาะ
อืมใช่ไหม
แซ่บแซ่บ
แลด้นๆได้บ่แม่นเจียนเห็นตลอดนะ
อืม
เดือนหนึ่งบางเทื่อก็เห็นเพิ่นเทื่อหนึ่งไปเพาะ
อืม
อันเพิ่นมาขายทิศละเทื่ออยู่อันตลาดเซโนเนาะ
อืม
อืมครับ
กินข้าวแล้วจะกินพี่น้องเอ้ยย่านอันอิ่มขนมก่อน
<laughs> กำลังพดบอก
จดใจจดใจจ่อกับแกงเขียดพี่น้องเอ้ยแกงยามใดก็แซ่บมาก
อืม
มามื้อนี้รอบนี้ก็ได้กินอีก
ครับหิวข้าวเนี่ย
กินข้าวหิวๆแล้วแซ่บในแกงเฮาก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละโอเค
อ่าปิ้งไก่นี่เฮาสิอุ่นแล้วก็ซับกินครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ไว้กินอีกมื้ออื่นเช้า
อืม แหน่
เสียดายแท้เดียวเสียดายว่าลืมซื้อมะฮุ่งดิบเอ้ยนี่เอ้ย
โอ้
เอามาไว้ตำ
ตำกินกับปิ้งไก่
นะ
กินกินกินกับอันอันนี้ข้าวปุ้นก็ได้
เขียดที่น้องน้อยซื้อมาแต่แกงแฮนบ่ลวกไว้ยังสดอยู่บ่
สด
อืม
ยังสดเหมือนเดิม
ยังสดเหมือนเดิมแกงใส่ผักอีหยังเนี่ย
แกงใส่ผักขมไปยอนเอาน้ำนานผักน้องซุกมาแล้วพี่น้อง
อ๋อ โอเคไปหย่อนเอาเลยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอีก
แล้วก็ ผักบัวเก็บเอาอยู่หน้าเฮือนนี่แหละ
อืม ผักบัวก็พอได้กินเนาะ
อืม
หิวข้าวขนาดเนาะพี่น้อง
สุกเลยได้บาดนี้กะ
เริ่มสุกแล้วบอก
อืมสุกแล้วมึงสิซิมอีกจักหน่อยก่อน
มาใส่ผักเนาะ อ่ะสาวสุขก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าจะได้กินข้าวอันแรงฟืนเฮาน่าสิบ่ได้กินแล้วมื้อนี้เพราะว่า
อื้อหือแซ่บ
เอ้ยมีซิมแล้วว่าแซ่บพี่น้องมื้ออื่นผู้ใดเฮาจะสิได้เฮ็ดข้าวแลงฟืนกินเนาะ
อืม
เอามากับข้าวเส้นเส้นข้าวซอย
อืม
แล้วเฮาสิเฮ็ดแบบใส่อันน้ำหนาแบบคือข้าวเปียกปรุงบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดอันหน้าน้ำหนาข้าวซอยเฮาก็บ่มีถั่วเน่าถั่วเน่า
อืม แม่นมันต้องได้ใช้ถั่วเน่ามันจึงเป็นต้นตำรับ
ถั่วเน่านี่มันอยู่ของภาคเหนือมีมีมีคนขายบ่ปกติถั่วเน่า
อะมีเราต้องสั่งซื้อในเน็ตอยู่ทางภาคเหนือ
อ๋อ ทางภาคเหนือสั่งมาแต่ภาคเหนือเนาะ
เป็นแผ่น เอามาย่างย่างย่างเราก็มาตำ
เออ
ตำแล้วเราก็มาคั่วใส่ตอนเราคั่วหมูใส่มักเล่นแล้วก็ปรุงมักเผ็ดผงแล้วก็เกลือแป้งนัวสามีเคยเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
อืม อ๋อบ่เป็นจั่งใดรสชาติ
เคยเฮ็ด แซ่บ
อืมแซ่บเด้อ
เคยเฮ็ดน้ำหน้าข้าวซอย
โอ๊ยเสียดายเนาะบ่มีถั่วเน่าเนาะเรามีเส้นข้าวซอยแต่เราบ่มีอันถั่วเน่า
เดี๋ยวเทื่อหน้าเทื่อหน้าเด้อ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีได้มาบ้านเทื่อหน้าสิมาสอนน้องสุกเฮ็ดน้ำหน้าข้าวซอยเด้อสิเอาซื้อถั่วเน่าจากเมืองเหนือแล้วก็มีมักเล่นนี่มีหมูสับ
โอเค แม่น แม่นถั่วเน่านี่คันว่าเอ่ออยู่ทางภาคเรานี่หาซื้อทั่วไปบ่มีเนาะพี่น้อง
อืม
มันต้องสั่งมา
เซามีแหละหาข้าวซอยบ่ได้แล้วเอามากินกับเส้นใหญ่พี่น้อง
เหมาะ อืมเส้นใหญ่
อืม เส้นใหญ่เอามาผัด แล้วก็กับอันข้าวปุ้น หาข้าวซอยบ่ได้เดะจ้ะ
อืม อันนี้หาดนๆเพื่อเพื่อเพิ่นสิอั่นเปิดออเดอร์ข้าวซอยน่าสิเอามาแต่ทางอ่าภาคเหนือพู้นแหละ
แม่น
สะสี่มื้อเต็มๆเพิ่นสิมาฮอด
ควันพี่น้องเอ้ย
เอาควันไฟบ่ลุกมื้อนี้สาวสุขขอขอบบุญขอบคุณ พี เอฟ ซี ใจดีทางขอนแก่นกับเพื่อนเพิ่นเด้อที่ฝากชุดงามๆมาให้เนาะขอให้เพิ่นค้าขายเฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าซื้อได้ขายหมานค้าขายราบรื่นเฮงๆปังๆขอให้ลูกค้าเข้าหาหลายๆเด้อ
แม่น
ขอให้ พี เอฟ ซี เดินทางไปทางใดมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดี
แม่น บายด
บ๊ายบา
ี
ย